เคารพอย่างสูงค่ะ และหมู่มิตรดี ทุกท่านค่ะ วันนี้กนาจะมา แชร์เรื่องลดกิเลสอะค่ะ ข้อหนึ่งค่ะ ที่มาอยู่ตรงนี้นะคะ คือได้ลดกิเลสเมื่อก่อนนะคะ เป็นคนที่ มีมีความอยาก อยากได้ของแพงๆ อยากได้ของยี่ห้อดีๆค่ะ แต่ว่าพอมาศึกษา ของอาจารย์หมอเขียวค่ะ ลดกิเลสหมดเลยค่ะ ไม่ไม่ซื้อยาสีฟันก็ใช้ของปวท ข้าวสารก็ซื้อของอาจารย์หมอเขียว ถือว่าของอาจารย์นั้น มันมีมันมีความมั่นใจค่ะ เพราะว่าอาจารย์ เพราะว่าของถ้าว่าในตลาดก็ไม่มั่นใจ แต่ว่าพอมาสั่งของอาจารย์เออ มั่นใจเนาะทานแล้วมีความสุขค่ะ แล้วก็อีก อีกอย่างค่ะ หลายเรื่องค่ะ เรื่องเสื้อผ้า เมื่อก่อนชอบซื้อเสื้อผ้า แต่ว่าพอมามาอยู่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวนี้เสื้อผ้าก็ไม่ซื้อแล้วถือว่าใส่ที่ว่า เท่าที่มีอะค่ะ ไม่รู้จะแต่งไปไหน แต่งมานานแล้ว แต่งแล้วก็เหมือนเบียดเบียนตัวเองอะค่ะ แล้ว เรื่องไปตลาดก็เหมือนกันค่ะ เมื่อก่อนไปตลาดก็ซื้อแต่เอาพิษข้าวล่างค่ะ แต่เดี๋ยวนี้พอมาอยู่ตรงนี้ค่ะ เลือกผักก็เลือกผักที่ใช้ที่ปลอดสารพิษ แล้วก็เอามาแช่ถ่าน แช่ถ่านก็ ตีนาสาบอกว่าแช่ยี่สิบนาทีนะ หรือว่าไม่ถึงยี่สิบนาทีก็ได้ แล้วก็แช่แล้วก็เอามาตากแดดค่ะ ก็บอกว่า วันก่อนมีมีจิตอาสาท่านหนึ่งค่ะ บอกว่าถ่านนั้นเวลาเราเราเราแช่แล้วอะค่ะ เราต้องดูสังเกตด้วยว่าถ้าจมน้ำมันแช่ไม่ได้แล้วค่ะ ทีหลังก็แกล้งสังเกตค่ะ ทีนี้ก็เดี๋ยวนี้ค่ะ มามาปลูกผักเอง แต่ว่ายังปลูกไม่มากเท่าไหร่ พอพอพอได้กินมั่ง แต่ว่าที่ที่เหลือก็แบ่งปันนะคะ คุณเจงวันนี้อรวรรณขอแชร์แค่นี้ก่อนนะคะ
ค่ะ ก็อนุโมทนาบุญกับของคุณอานะคะ ในเรื่องประหยัดเรียบง่ายค่ะ จริงๆนึกว่าจะมารายงานเรื่อง นอนไม่หลับต่อ
อ๋อค่ะ ขอโอกาสนะคะคุณเชง
ค่ะ
เมื่อ เมื่อเมื่อกนาถามไปนะคะ แต่ว่าพอ พอพอนอนนะคะรู้สึกว่าโอ้ยมันหลับสบายค่ะ คุณเจงกนาก็ว่าเออนะ แล้วแล้วเพื่อนนั้นบอกว่า เออ ก็อดทนมั่งแลมีอะไรไป มีอะไรก็ถาม มีอะไรก็ถามเขาช่วยได้เขาช่วยได้ยังไงอ่ะมันอยู่ที่จิตใจและจิตใจของเราเราต้องทำจิตใจให้มั่นคงเข้มแข็งที่จะต่อสู้กับกิเลสเราอะค่ะกนาก็ว่าเออบางทีเนาะก็เกรงใจ ท่านจิตอาสาทุกท่านนะแต่ว่าเกรงใจก็ไม่ได้อย่างน้อยก็เราเออได้ลดอ่าเขามาพูดพูดแล้วเราก็เบาใจเนาะได้นอนได้นอนหลับได้มีความสุขอะค่ะคุณเจงบางครั้งก็ไม่ใช่ไม่เกรงใจนะคะเกรงใจเหมือนกันโอ้ถามอยู่นั่นแหละอะไรๆก็ถามอยู่แหละทำไมไม่หัดทำให้จิตใจเข้มแข็งต่อสู้กับโลกมั่งเพื่อนเขาก็เป็นแรงกว่าเรานี่เขาก็ยังต่อสู้กันเลยเขายังอยู่ได้เลยกันนาบอกว่าเออเดี๋ยวต่อไปนะฉันจะไม่ยอมแพ้กับกิเลสแล้วนะตายเป็นตายค่ะยังไงก็ขอสู้ต่อไปแล้วค่ะคุณเจง แค่นี้นะคะ
มา มาถามได้ค่ะ แต่ละคนจะเป็นตัวอย่างคนละรูปแบบกันนะคะ เราอาจจะเป็นลีลานี้ และแน่นอนก็จะมีคนลีลาใกล้ๆเรา วันหนึ่งที่เราเข้มแข็ง ตอนนี้เรายังไม่เข้มแข็งก็อาศัยไปก่อน วันหนึ่งเราก็จะเป็นคนที่จะมาตอบคำถามพวกนี้นั่นแหละนะคะ แล้วเราก็จะเข้าใจว่า เออ มันก็มีแบบนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
อย่าไปกังวลเรื่องนั้นค่ะ เรา เรา เราต้องรอดไปด้วยกันใช่ไหมคะ <chuckles> ถ้าเรา
ค่ะขอบคุณค่ะคุณเจงที่ให้กำลังใจ
อยู่เราก็ต้อง
คุณเจงขอกนาขอโอกาสอีกนิดนึงนะคะ
ค่ะ
คือกนานั้นเวลาเวลาไม่ไม่นั้นแล้วค่ะจะจะจะดูดูรายการตอบถามปัญหาทุกวันค่ะแล้วก็กนาก็ชอบชอบฟังของคุณลำเจียกเนาะ โอ้คุณลำเจียกเขาก็สู้นะคะ
อืม
แล้วแล้วก็วันนั้นกนาพูดก่อนแล้วก็คุณคุณลำเจียกก็แกก็พูดว่าเออของป้ากนาท่านก็บอกว่าเออท่านนอนไม่หลับนะ ก็ คุณเชงนั้นพูดถูกค่ะอ่าพูดว่าเออยังมันยังมีกลัวความตายอยู่นะคะพอมันกลัวความตายแล้วโอ้มันเป็นแบบโน้นแบบนี้นะ ไอ้ไอ้กนาก็อยากอยากจะทำตามอะค่ะทำไมเอ้ยเราทำไม่ได้สักทีนึงนะทำไมเราทำไม่ได้สักทีคนอื่นก็ทำได้นะแต่ว่าอย่าไปท้อมันนะถือว่าใช้วิบากกรรมกันไปนะชาติที่แล้วเราไม่รู้ไปทำชั่วอะไรไว้มากมายนะชาตินี้ก็เกิดมาแต่ว่าโชคดีแล้วค่ะที่ว่ามาเจอแพทย์วิถีธรรมค่ะไม่นั้นก็เวลามีทุกข์เวลากิเลสมันมาไม่รู้จะเอาอะไรไปสู้กับเขาอะค่ะคุณเชง แค่นี้นะคะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
ค่ะ โอ้ยยินดีค่ะ วันนั้นก็เสียวอยู่ค่ะ ว่าจะทำให้อานอนไม่หลับมากขึ้นหรือเปล่า <chuckles> แต่ก็รู้สึกว่า <chuckles> ก็นอนอยู่เหมือนกันแล้วรอรอฟังวันถัดไปอยู่นะคะ
<laughs> ไม่ไม่
ว่าอาจะมาบอกว่าอานอนไม่หลับมากขึ้นหรือเปล่า
ไม่ไม่ค่ะขอโอกาสอีกครั้งนะคะคือกนานี่แปลกนะคะพอพอเข้าเข้ามามามาถามค่ะแล้วพอพอถามเสร็จค่ะพอค่ำแล้วมันจะนอนหลับสบายนอนหลับสบายทุกครั้งค่ะไม่รู้มันมันมันเป็นเพราะอะไรนะหรือว่าเพราะเราเพราะเราศรัทธาในในในเพศวิถีธรรมไม่ทราบนะคะ อ่า
เพราะเราสบายใจค่ะ เพราะเราสบายใจที่เราได้ถามแล้วนะนะคะแต่ว่า
ค่ะ อ่าคุณคุณ คุณนิดหน่อย
หาอากันหาต้องต้องอ่าเดี๋ยวอ่าชื่อดรผุษดี เนี่ยชื่อ เล่นว่า มิเฉง ชื่อเฉงเนี่ยเป็นชื่อที่ออกเสียงยากนะคะ เอาอรวรรณก็เลยเอากันหายังออกเสียงไม่ถูก ลองลองพูดใหม่ดูค่ะว่าเฉง
ค่ะขอโทษ
คุณเฉงลองพูดดูค่ะ
เชงดรเชงค่ะ ดรเชง
ค่ะ โอเค ค่ะ
ค่ะ มี
พูดถูกแล้วค่ะถูกแล้ว
ขอขอโอกาสอีกครั้งนึงค่ะคิดว่าคิดว่าจะจบแล้วนะอ่าคุณคุณนิดหน่อยนะ อ่า มีมีอยู่วันหนึ่งค่ะอาจารย์หาไปไปคุยกับเพื่อนค่ะไปคุยกับเพื่อน
ค่ะ
เพื่อนก็บอกว่า เออไม่รู้จะช่วยยังไงนะเดี๋ยวนี้ผอมก็ผอมเนาะอืมมีคนเขาป่วยเหมือนเหมือนอาการหนานี่แหละแต่เขา เขาก็บอกว่าเออเขามากินไก่กินปลาแล้วกนาก็พูดกับเขาว่าอืมไม่เป็นไร ถึงกนาจะผอมก็ไม่เป็นไรกนาก็ขอทำแบบนี้แหละถึงจะทำได้เท่าไหร่ก็เอาเอาเท่าที่ทำได้เนาะแต่ว่าไม่เอาแล้วไม่ไม่เอาที่ว่าจะไปกินไข่กินปลาบอกว่าให้มีความมั่นใจกับตัวเองเนาะ แต่ว่าบางทีอะค่ะพอพอน้ำหนักเราลดอากาศเราเราก็ไม่ค่อยอยากไปเที่ยวไหนกับเพื่อนเพราะว่าเมื่อก่อนเราก็ไปใช้ชีวิตสุดโต่งอะค่ะแต่งตัวเก่งพอเรามาอยู่ตรงนี้เราก็ลดกิเลสหมดหมดเลยค่ะลดไม่เหลือแม้แต่เครื่องแต่งกงแต่งกายก็พวกสร้อยแหวนนาฬิกาอะไรอ่ะ พวกแว่นตรงแว่นตาค่ะเดี๋ยวนี้เราก็ลดหมดกันนะว่าเออมาอยู่แบบนี้ก็ดีนะใครจะคบ คบกับเราเราก็ไม่แคร์ใครจะคบเราก็ไม่ว่าใครจะคบเราก็ไม่ไม่ไม่ถือสาเพราะว่าเรามันไปคนละทางกันแล้วค่ะ แล้ว ฟังคุณนี้เขาเขามาแชร์ให้ฟังที่จะมาแชร์สภาวะธรรมอะค่ะ เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เขาก็เปลี่ยนไปเนาะเพื่อนก็ไม่คบหมดแล้วกันนะก็ว่าเออเดี๋ยวนี้เพื่อนก็ไม่คบหมดแล้วแต่ว่าเราถือว่าเรามาอยู่ตรงนี้แล้วเราสบายใจแล้วเราคบเพื่อนเราใช้ชีวิตที่มันฟุ่มเฟือยเอาพิษเข้าร่างมานานแล้วเราขออยู่แบบนี้แหละมีความสุขแบบนี้แหละได้แล้วค่ะ
ค่ะ เป็นการรวมหัวอกเดียวกันนะ เพื่อนไม่ครบ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ฝุ่นปลายเล็บมีน้อยนะคะ ก็มีเพื่อนอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ถือว่ามีเพื่อนหา เข้ามาคุยกับเพื่อนได้ทุกวันเลยนะคะ ในรายการสายด่วนนี้มีทุกวันเลยค่ะ ค่ะ อนุโมทนากับอากันหานะคะ อาอรวรรณค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณ หมู่มิตรดีทุกท่านนะคะ ที่ที่ให้มาส่งการบ้านค่ะตอนแรกคิดว่าจะไม่ส่งแล้วไม่ส่งก็ไม่ได้เราก็ต้องต้องอย่าห่างอย่าห่างหมู่มิตรดีนะหมู่มิตรดีนี่แหละที่ทำให้เราพ้นทุกข์ค่ะ
ค่ะ
ว่าจะพูดสั้นๆยาวล่ะกับคุณนิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ เป็นประโยชน์ค่ะ ต่อไปเป็นอนัชวัน